เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเล่าว่าญี่ปุ่นมันอะไรที่เราไม่รู้แล้วมีเรื่องอะไรสนุกสนุกบ้างเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปซอยซอยหนึ่งนะคะ ที่แบบมีแต่แบบเล้งกุ้ง
สีลมซอยสอง
ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาคือคน
เป็นโชว์แบบว้าว
จริงเหรอ
คนญี่ปุ่นน่ะเขาถูกสอนมาแบบไม่ให้ตอบโต้
หรอ
อ่าเขาถูกสอนมาว่าจะต้องแบบค่ะค่ะ
แต่ทุกคนรู้ว่าการเรื่องซีเรียสกันขึ้นรถไฟอ่ะเขาห้ามเปิดเสียงโทรศัพท์ห้ามอะไรเลยเพราะคนญี่ปุ่นใช่
ห้ามคุย ห้ามคุย
คนไทยชอบคุยเวอร์เมื่อวานขึ้นรถไฟกับเนี่ยหัวเราะกันเวอร์นี่ก็บอกเบาๆนะเพราะว่าแบบเขาเป็นกฎของเขาเลย
ใช่ อ่าเขาเห็นเลยว่าแบบผู้สูงอายุคนนั้นนะคนแก่คนนั้นน่ะชักชักคำถามคือทำไมถึงชักเป็นอะไร
เขาก็เลย
คลื่นโทรศัพท์อะมันทำให้บางทีอ่ะเขาเป็นโรคหัวใจมันก็เลยทำให้เขาเกิด
ว้าย แรงมาก
stroke
อุ๊ย story ใหม่มาก
มันอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ให้ไม่ให้ใช้โทรศัพท์
ทุกคนฉันเจอเครปที่ฉันอยากกินแล้วนะคะคือเครปอันนี้ แท้แดนะคะตอนอยู่ชิบูย่าหาไม่เจอเลยมาชินจูกุแป๊บเจอเลยนะคะก็อยู่กับตัวแม่ญี่ปุ่นด้วยแม่มาทักทายหน่อยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเล่าว่าญี่ปุ่นมันอะไรที่เราไม่รู้แล้วมีเรื่องอะไรสนุกสนุกบ้างเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะแม่เริ่มดีกว่าอะอยากรู้ว่าคนคนที่เนี่ยมาส่วนใหญ่เขาหาคู่จับ match กันยังไงหมายความว่าคนญี่ปุ่นเขาก็จะรักกันเองหรือว่า
ไม่จะบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะอย่างที่บอกพื้นฐานเขาเป็นคนขี้อายถูกปะ
อ่ะ อืม
แล้วเขาอะจะมีแบบเขาจะไม่แต่งงานน้อยมาก
แม่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เขาจะมีบริษัทจับคู่
มีบริษัทจับคู่เล่าให้หน่อย่
ใช มีบริษัทจับคู่ของ
เล่าให้ฟัง อาริงาโตโกไซมัสจะมากินกันเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะนี่ได้กินแล้วจริงๆแล้วน่ากินมากๆเลยนะคะชอบมากๆเลยค่ะ เลยค่ะไม่ไหวจะหนาว เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปซอยซอยหนึ่งนะคะที่แบบมีแต่แบบเล้งกุ้ง
สีลมซอยสอง
ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาคือ
เป็นโชว์แบบว้าว
คน จริงเหรอ
ไม่ ไม่มี ไม่ใช่แต่คือแบบเลเวลไม่ถึงไทยว่าแบบปัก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 
อ่าอ่าอ่า
มามามาเดี๋ยวเราไปดูใกล้ไหมแม่
แต่ก็คือแบบ
อยู่ไหนอยู่แถวนู้นมั้งเดินไปไกลอยู่เหมือนกัน
เซ็กซี่แต่ไม่ปักปักปัก แต่เมืองไทยคือปักปักปัก
ไกลอยู่เหรอโอ้ถ้าไกลก็ไม่ต้องไปหรอก
ใช่อยู่นิโจเมะเดินไปสักพักหนึ่งอยู่แถวนั้นน่ะ
โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดินแถวนี้แหละ
เกลียดเราหนึ่ง
เออเพราะว่าไกลเนาะเพราะเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านเรากัน แม่เขาถามไหมค่ะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาทำงานกันหนักมากเธอหลบนิดนึงตอนนึงนะ
เหมือน ใช่คนญี่ปุ่นน่ะจะบอกว่าเขาทำงานวันหนึ่งอ่ะปกติถ้าเป็นคนไทยก็ประมาณแปดชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ที่นี่คือขั้นต่ำก็จะแบบสิบถึงสิบสองชั่วโมงขึ้นไป
อืม แปดชั่วโมง แล้วเขาเครียดเกินไปไหมอ่ะ
สุดๆเขาถึงตอนเนี้ยอืมเขาถึงต้องพยายามมีกฎหมายอ่ะเข้ามาควบคุมว่า
ใช่ปะ อืม
หนึ่งเดือนไม่ให้ทำเกินกี่ชั่วโมง
อ๋อเริ่มแล้วเนาะเพราะมันจะเครียดเกินเกินไปเนาะ
ใช่เริ่มแล้ว ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีคนฆ่าตัวตายเยอะคือคือรู้เลยนะว่าสังคมญี่ปุ่นน่ะ
อืม
มันเครียดจริงๆเพราะว่าไหนจะแบบเหมือนเหมือนหัวหน้าก็มามา
อืม
force เราใช่ไหมหัวหัวหน้าก็โดนหัวหน้าอีกทีนึง
อืม
force มาอีกที
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนญี่ปุ่นน่ะเขาถูกสอนมาแบบไม่ให้ตอบโต้
หรอ
อ่าเขาถูกสอนมาว่าจะต้องแบบค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำไมรู้เปล่า คุณสังเกตไหมว่าจะมีพวกร้านแบบคนเดียว ทำอะไรคนเดียว เพราะอะไรรู้เปล่า
อ่าใช่
มันไม่อยากมีใคร เพราะว่ามันไม่อยากต้องมานั่งมีมารยาทกับคนอื่น
ฟอร์สใคร
มันไม่ชอบไปกินข้าวกับรุ่นพี่เท่าไร เพราะมันต้องแบบมานั่งปั้นหน้า
อืม อืม
แล้วมันจะเครียด
อืม
เป็นอย่างนั้นจริง
อยากรู้เรื่องหนึ่งว่าทำไมญี่ปุ่นถึงถังขยะน้อยมาก
อ๋อ ญี่ปุ่นน่ะเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่า
เออ
ให้เก็บใส่กระเป๋า
ห้ามทิ้ง ใช่
นี่ไงถูกที่เราคิดคือถูกด้วยแหละเธอ
แล้วคือ ถูก เขาถูกแบบ
ว่าแบบให้เก็บไปไปที่บ้าน
สอนมาสอนมาให้หมดเลยว่าแบบห้ามทิ้ง แล้วถ้าเกิดว่าใครทำอะ เขาจะถูกสอนมาว่า ถ้าคุณทำเนี่ย คุณจะอายคนอื่น
อืม
เขาจะ เขาถึงจะ ข เขาถึงจะอายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สังเกตไหมญี่ปุ่นน่ะ
อืมอืม
จะไม่พูดเสียงดัง จะไม่ทำอะไรก็ตาม
อืม
เพราะเขาสอนมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่า พ่อแม่เขาจะสอนว่าอะไรรู้เปล่า
มีมารยาท
ถ้าคุณทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดลูกทำแบบเนี้ยอายคนอื่นเขาไหม
อืม
คนอื่นเขามอง
อืม
เขาจะถูกแบบสั่งสอนมาว่า เราจะต้องอาย ว่าจะต้องแบบ
อืม
ต้องเจออะไรแบบนี้ แล้วแบบไม่ทำ
นี่ไงถึงที่เราบอกไงว่าทำไมถึงแบบเราเดินเดินเราอยากหาเนี่ยถังขยะเราแบบหานานมากไม่มีน้อยมากเราก็เลยงงว่า
ใช่
เซเว่นไงร้าน
หรือว่า
เซเว่นแต่เขาต้องแยกด้วยนะ
สะดวกซื้อไง ร้านสะดวกซื้อเต็มบ้านเต็มเมือง
แต่ว่าเรา
ต้องแยกขยะด้วย
เราก็คิดว่าอ๋อหรือว่ามันเป็นกฎเขาว่าแบบห้ามห้ามทิ้งขยะต้องเก็บไว้แบบเก็บไว้อะไรแบบนั้นเราพูดเล่นแต่มันเป็นเรื่องจริง
อาใช่ ใช่ ต้องเก็บไว้ แล้ว
แต่ทุกคนรู้ว่าการเรื่องซีเรียสการขึ้นรถไฟอ่ะเขาห้ามเปิดเสียงโทรศัพท์ห้ามอะไร
อืม
ห้าม
เลยเพราะ
ใช่
คุยด้วย
คนญี่ปุ่นใช่
ห้ามคุย
คนไทยชอบคุยเวอร์เมื่อวานขึ้นรถไฟกับเนี่ยหัวเราะกันเวอร์นี่บอกเบาๆนะเพราะว่าแบบเขาเป็นกฎของเขาเลย
ใช่ อาใช่
ห้ามคุยโทรศัพท์
จะบอกว่ามีอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่มีมารยาทอย่างเดียวนะคือก่อนหน้าเนี้ยมันมีเคสหนึ่งที่
อืม อืม อืม
มีรุ่นพี่คนหนึ่งนี่แหละ เขาอะคุยโทรศัพท์
อืม
อยู่ตรงแบบ อ่า เขาเรียกนะ ผู้สูงอายุอยู่ข้าง
อืมอืมอืม
ๆ เขาเห็นเลยว่าแบบผู้สูงอายุคนนั้นน่ะ คนแก่คนนั้นน่ะ
คุย
ชัก
อ๋อเขาก็เลย
ชักคำถามคือทำไมถึงชัก เป็นอะไร คลื่นโทรศัพท์อะมันทำให้บางทีอะเขาเป็นโรคหัวใจ
ว้าย แรงมาก แรงมาก
เออ แล้วแบบมันไปโดนแบบคลื่นโทรศัพท์มันไปโดนไอ้ที่เขาแบบใส่เครื่องเอาไว้อะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เขาเกิดตุยเย่
อุ๊ย story ใหม่มาก
มันอันนี้อันนี้จะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ให้ ไม่ให้ใช้โทรศัพท์บน บนไอ้นี่
อืมมารยาทที่เราควรมีที่จะมาญี่ปุ่นคืออะไรบ้าง
เลย มารยาทจริง ๆ อะนะ คือหนึ่งก็คือน่าจะเข้าห้องน้ำสมมุติเป็นบ้านเราอะ
อืม อืม อืม
เราต้องทิ้ง
อืม
ขยะไอ้พวกกระดาษทิชชู่อะ
อืม อืม
ในถังขยะเท่านั้น ใช่เปล่าญี่ปุ่นต้องทิ้งลงในโถเท่านั้น
อืม ใช่
ห้ามทิ้งอันนี้ เพราะถือว่าเราจะรบกวนคนที่เขามาเก็บ
อา
เพราะว่ากระดาษญี่ปุ่นน่ะเขาดิไซน์มาให้มัน
ให้ทิ้งขยะลงไปในโถส้วมเราก็เลยชินกับการกลับไปไทยท่อตันสุดฤทธิ์ <chuckles> ตอนนี้ญี่ปุ่นคือท่อตันสุดฤทธิ์นะคะตอนนี้นะคะเราก็แบบมาอยู่ร้านอาหารไทยกันนะคะแบบมาแบบมาสองวันคิดถึงอาหารไทยละ
อามันละลาย ใช่ ใช่ ใช่
แปลกๆอ่ะแม่ขออีกนิด
งงมาก
มาสองวันอยากกินอะไรเผ็ดๆอ่ะ
นึง เออเรื่องภาษาภาษาส่วนใหญ่อ่ะเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษกันจริงๆใช่ปะ
ใช่ ใช่
ทำไมก็ถึงไม่ยอมฝึกอย่างเช่นเวลาพวกแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลยบางที่จนเราแบบงงมากอย่างเช่นร้านอะตอมเมื่อวานที่ขึ้นไปอ่ะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแต่ว่าเขาไม่ฝึกภาษาอังกฤษเพื่อให้เราแบบ
อา ไม่ จะบอกว่าอะไรรู้เปล่าเพราะ
ได้เข้าใจง่าย
หนึ่ง เลยนะ
อืม
ญี่ปุ่นเป็นชาตินิยมคำถามคือถามว่า
อืม
จริงเหรอ
เขาพูดได้ไหม ใช่
อืมอืม
ถามว่ามันพูดได้ไหม มันพูดได้บางทีอะนะมัน
อืม
ขอบคุณมาก
เข้าใจ มัน
อืม
ค่ะ
ตอบโต้เราถูกไหม
อืม
แสดงมันเข้าใจแต่มันไม่
อืม
ให้
อยากพูด
ให้
อืมเออ
เขามองว่าหนึ่งเขากลัวว่าเขาจะพูดผิดแล้วเขาก็จะอาย
อืม อืมเขาไม่อยากอาย
เหมือนไทยเราอ่ะอ่า แต่คำถามคือเขาก็มองว่านี่คือบ้านฉันนะทำไมฉันต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้แต่ฉันฟังเธอรู้เรื่องนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
get feel นะ
ฟังรู้เรื่องไหมอะไรคือรถ
พี่ชอบอะไรไหมเลิศ
อืม
ตู้โทรศัพท์
อืมทำไม
และก็ยังใช้การได้ไปสังเกตเมืองไทยไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ ใช่
น่ารักนี่เห็นแบบไม่ชิมชิมไม่เหรออะไรกัน
บ้านเราไม่มีแล้วตู้โทรศัพท์
อ๋
มีบางมี
ไม่มี
อ
น้อยแต่ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้ว
ไม่ตู้โทรศัพท์เขายังมีอยู่เพราะว่าแบบบางที
เพราะนี่คือ
คนไม่มีโทรศัพท์
เด็ก
แบตหมด
เหรอ
เด็กแล้ววันนี้นี่ก็เห็นเด็กโทร
อ่า
อ๋อ
หาที่บ้านเขาไม่ได้มีโทรศัพท์ใช้เขาก็ใช้ตู้โทรศัพท์
อ๋
เมืองไทยเหมยโหย่ไปแล้วเพราะนี่ไม่นี่ลืมโทรศัพท์นี่ไปเดินเข้าไปในตู้โทรศัพท์
อ อืม
ใจยาก
อ่ะแม่เดี๋ยวคนจะคิดว่าแม่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นแม่ลองโชว์หน่อยแม่ลองพูดให้คนญี่ปุ่นฟังหน่อยว่าเธอไปเที่ยวบ้านฉันบ้างสิคนไทยมาเที่ยวกับบ้านเธออะ
อ่า ああ、あそうですね。えっと、最、最近がタイ人がよく日本に来ますので、なんか、よければ、機会があれば、えっと、タイにようこそよろしくお願いします。
ไม่นะภาษี
ทุกคนมาฟังเรื่องภาษีกันว่า
ภาษีเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่
ญี่ปุ่นเก็บภาษีเยอะไหม
ใช่เพราะที่เนี่ยจ่ายจ่ายภาษีไปเพื่อให้คนแก่ใช่
เหมือนเด็กเหมือนเด็ก
แม่จ่ายเดือนหนึ่งอ่ะปีหนึ่งวันเท่าไหร่
ร้านอาหารไทยแก้วใจชูกุ
อุ้ยเอาเดือนหนึ่งดีกว่ามั้ง
เดือนหนึ่งเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่แต่ว่าใช่
เดี๋ยวนะสามหนึ่งสาม
ยังยังยังเพิ่งกิน
เดือนนี้เลยนะขั้นต่ำมีห้าหมื่น
เพิ่งกินแต่ว่าเขาร้านออเดอร์ไปแล้วนะ
ห้าหมื่นเยน
อืมเท่าไหร่
ห้าหมื่นถึงหก
มา
ไทยวะ
หมื่นเยน
เลยแม่มามาเร็วๆ
ถ้าเราคูณสามก็ประมาณหมื่นห้า
โอเคแม่สุยา
หมื่นกว่าหมื่นหมื่นสองหมื่นสามอะ
จ้ะ
ห้าหมื่นเยนเราเสียเดือนละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้าบาทห้าร้อยสิบเก้าบาทเราได้อะไรจากตรงนั้นคะ
อ่าอันนี้แค่ ข้อหนึ่งแต่แต่ข้อดีข้อดีของเขาคืออะไรบ้างไม่ฟรีโรงพยาบาลเขาไม่ฟรีเราจ่ายสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่าโรงพยาบาลฟรีเออ อืม
แต่ข้อดีของโรงพยาบาลเขาคือเขาไม่มีโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน
แต่โรงพยาบาลแพงด้วย
อืม
โรงพยาบาลเขาคนรวยคนจนจ่ายเท่ากัน
อืม
อ่าแล้วก็จ่ายสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะตอนนั้นที่เคย admit โรงพยาบาลสองอาทิตย์อะก็จ่ายประมาณแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคือญี่ปุ่นมันจะมีข้อดีของเขาก็คือเขาจะเรียกเราลงไปก่อนที่จะเลิกคิดเงินนะเขาจะเรียกเราตั้งแต่วันแรกว่าคุณอยู่เนี่ยประมาณสองอาทิตย์เนี่ยคุณจะเสียแค่ประมาณเท่านี้นะ
อืม
อะไรแบบนี้
ญี่ปุ่นมันมีเว็บอะไรนะ
เอ่อเว็บสำหรับแบบ
มีชิ่ง
ประกันสังคมเลย
อืมอืม
เหมือนเว็บเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเว็บ
ว่าสมมติว่าคุณอายุเท่าเนี้ย
อ่า
สื่อกลางอ่ะ
อ่าแล้วคุณจะเสียแค่นี้ไม่ว่าจะโรงพยาบาลไหนก็ตามรวมถึงการผ่าตัดหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่รวมที่สุดก็คือแบบสมมติเราอยู่ห้องพิเศษอันนี้ไม่รวม
ให้เห็นเลยว่า
แม่เราถามหน่อยว่าเขาคนญี่ปุ่นจ่ายเท่าเราปะ
เท่ากัน
อ๋อเลิศเนาะ
ทุกคนก็อย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นข้อ
หนูนึกว่าแบบ เราต่างชาติจะจ่ายมากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ย
จะบอกว่าไม่จะบอกว่าญี่ปุ่นข้อดีของเขาคือเงินเดือนทุกคนเท่ากันหมด
อืม
ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม base salary ต้องเท่ากันไม่ได้เหมือนคนไทยที่แบบว่าพม่าเงินเท่านี้สมมติว่าเราจ้างคนไทยเดือนละวันละสามร้อยพม่าก็แค่วันละร้อยห้าสิบ
อืม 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 น้อย อ่า อ่า
ไม่เพราะทุกวันนี้ที่ดูแลเด็กคนไทยก็ได้เงินเดือนพอๆกับเรา แต่แค่เขางานหนักกว่าเรา อ่าถ้าเขาทำงานโอเขาทำโอเยอะเขาก็ได้เงินเดือนเยอะกว่าเราอีก
เลิศเนาะ ก็คือข้อดี อืมอืม
แต่ถ้าใครอยากได้เงินเดือนเยอะนะครับ
แต่ เออมาที่
มาที่ไอศกรีมครับ
เออ
ต่างด้าวนะครับมาเลยครับ
ต่างด้าวของเราได้เยอะเนาะ
หรือว่าไม่ใช่ต่างด้าวแต่เป็นคนไทยไม่มีความรู้ไม่มีความถนัด
อืม
เอ่อ
มีความรู้ก็มาได้นะแม่
คืออันนี้คือ worst case ไงถ้าแบบคุณคุณคุณเรียนไม่จบคุณจบมแค่ปสามแต่คุณมีแบบมีไฟในการทำงานอะไรเงี้ยมา
แต่พ่อมา
อืม
มาคุยกัน
อืม
อืม
เออ
ใหม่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 
แม่อะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าเราเลือกไม่เคยมาญี่ปุ่นเลยให้เลือกไปคันไตอะไรนะคัน
คันไซกับคันโตเหรอ
คันไซกับคันโตให้เลือกมาอะไรก่อน
คันกี
ต้องถามก่อน <chuckles> ต้องถาม
แม่เลือกคันกี
เออเนาะ
วันนี้
เออ
ไม่
เลือกคันกีแต่ว่า
ต้องต้องต้องดูจุดประสงค์มุ่งหมายตัวเองก่อนว่าข้อหนึ่งคุณชอบความเมืองชอบช้อปปิ้ง
เออเออ เออ อืม
ถ้าชอบความเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องโตเกียว
อืม
มันจะมีความ modern ความแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด
เขาเรียกว่าอะไรรู้ละความเทคโนโลย
อ่าความความเมืองอ่ะความเมืองแบบกรุงเทพ
ีอืม อ่าสยาม
แต่ถ้าเกิดคุณอ่าแต่ถ้าคุณต้องการที่จะไปแบบถ่ายวิวเจอวัด
อ่า อืม
หรืออะไรที่มันแบบเยอะๆไปคันไซเพราะคันไซ
อืม คันไซคือโอซาก้าฝั่งมีอะไรบ้างคะ
ใช่เพราะจากโอซาก้า
คันไซมีอะไรบ้าง
อ่าเซียวโต
นั่งรถไปเกียวโตได้ไปนาราได้แล้วก็ไปโคเบได้แล้ว
เออเออ อืม อืม
แต่ก็ยังถือว่าเจริญอยู่
ก็ไป ใช่ไม่คันไซก็ก็เจริญก็คิดง่ายๆเหมือนในนี่เหมือนเชียงใหม่บ้านเรา
ทุกที่ทุกที่เจริญหมด แต่ว่าอาจ
อ๋อ
ถ้าเราให้คิดแบบง่ายๆ
จะไม่ อาจจะไม่แสงสี
แสงส
แสงสีอยู่
แสง
ีม
นะ
สีอยู่เหมือนกัน
ีมีบ้างมีบ้าง
อลังเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เหมือนก็เชียงใหม่ก็มีผับไง
มารยาทมารยาทไม่เหมือนกัน
Warm up ไงอ๋อมาถ้าอ่ะเล่าเรื่องมารยาทเลยค่ะ
คนเมืองไงคนเมือง
มารยาทคนโอซาก้านะ
อืมอืม
โดนทั้งประเทศอะเหยียด
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาว่าไม่มีมารยาทเวลาเขาพูดอะเขาพูดเสียงดังเวลาเราไปโอซาก้าเราจะพูดพูดอ้าว
จริงเหรอ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้
อ่ามันก็แต่ว่าคนเกียวโตนี่ขนาดมันอยู่ข้างๆกันนะ
อืมอืม
มันจะมีคอนเทนต์บ่อยมากใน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 ทีวีอะว่า
อืม
คนเกียวโตเหยียดคนโอซาก้า
อืมแต่เกียวโตก็อยู่ฝั่งเดียวกับโอซาก้าไม่ใช่เหรอ
เพราะ ก็อยู่ติดกันไงแต่เกียวโตเนี่ยมันเหมือนอยุธยาที่เป็นเมืองเก่า
เออ อืม อืม
ต้องเรา
ครับ
เป็นเมืองหลวงเก่า
แต่ก่อ
อืม
ต้องเราแต่ก่อ
เออเป็นเมืองหลวงอีดอกเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงเก่าตอนนี้
<chuckles> เออ
เออ
เป็นเกียวไอโตโตเกียวใช่ไหม
โตเกียวแล้ว
ซึ่ง
เป็นลูกทุ่งแหละ
คนเกียวโตเนี่ยเขาก็จะแบบเช่นเวลาคนเกียวโตด่านะ
อืม
ทำไม
ภาษาญี่ปุ่นเลยแม่
คุณน้ำอ่าไม่เที่ยวนั่นไงเอโตโคซุยกะอินิโอเดสเนะ
ทำไมพูดเสียงดังแบบนี้
อ่า
ไม่
เอาบีบีบีได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอ
อ่าน้ำหอมหอมสวยจะน้ำหอมหอมจัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือด่า
จริงเหรอดัสเจ็บละ
ว่าคุณใช้
คือด่าด่าเหมือนไม่ด่า
ว่าคุณน่ะใช้น้ำหอมมากลิ่นแรงเกินไปจริงๆแล้วนั่นคืออะไรปะ
ชื่อเลเน่แปลรู้สวย
คือไม่นาฬิกาสวยนาฬิกาสวยจังคุณดูเวลาด้วยนี่มันกี่โมงแล้ว
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเจอคนโอซาก้าโอซาก้าบอกอะไรบ้างอ๋อこれ綺麗なのこれはあそこに買ってたです
เออ
นะฉันซื้อที่นู่นน่ะเธอเดี๋ยวฉันแนะนำให้มาอีโอซาก้าไม่รู้
กับอีก อ๋อเหรอ
อีโอซาก้าเจออีโอซาก้าตลบอีกทีหนึ่งเข้าใจปะคืออีเกียวโตแล้วคนโอซาก้าก็จะไม่ค่อยชอบการถูกเหยียดแบบนี้ซึ่งแต่โตเกียวอ่ะมันจะเหมือนเมืองไทยที่เป็นกรุงเทพที่แบบ
อืม อืม อืมอืม
หลายๆจังหวัดมารวมกัน
ก็ได้อยู่ด้วยกันได้คือโตเกียวคือเหมือนศูนย์รวมกรุงกรุงเทพ
มันจะไม่ค่อยคุยกัน
ไม่แคร์สื่อเชิดใส่
ไม่ไม่คุยกันเลยเห็นปะ
อ่ะถามหน่อยว่า
จะต่างกัน
เหมือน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 ไทยแลนด์ไหมว่าคนต่างจังหวัดเนอะได้จะมาทำงานในโตเกียวเป็นป่ะคะ
เป็นเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่แล้วจะบอกว่าโตเกียวเป็นมหานครที่มีคนเยอะที่สุด
ไม่ต้อง
ในเอเชีย
ใน
ในโลกหรือเปล่า
เหมือนจะในโลกหรือเปล่า
ใน ใช่เหมือนเหมือนจะรู้สึกว่าในโลกมั้งเพราะว่าเขาถึงเรียกมหานครโตเกียว
อืมอืม อ๋อ
เปิดดูเลย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเทียบขนาด
เออ
เขาจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอะ
ให้ดูเธอถามมาก่อน
Amazing
Amazing ว่า
เขาอยู่กันได้ยังไง
มีหน้าล่ะแต่ประเด็นคืออะไรวะคำสงสัยของเราคืออะไรปะมึงมันสมควรที่เป็นประเทศเกาะ
อืม
เพราะเขาไม่ค่ะเขาไม่นี่เลยนะเขาไม่คิดที่จะแบบรับอะไรใหม่ๆคนหัวโบราณก็โบราณอยู่แบบนั้น
อืมเก็บได้ไหม
อืม
อันนี้ญี่ปุ่นมีพื้นที่ทั้งหมดสามแสนเจ็ดหมื่นตารางกิโลเมตร
อืม
ไทยมีประมาณ
ห้าแสน
ห้าแสนก็ประมาณเท่าหนึ่ง
ใช่แล้วก็
ประชากรญี่ปุ่นร้อยกว่าล้านไงไทยจะ
แต่ แต่
ตอนนี้เยอะขึ้นแล้วปะ
โหประชากรเขาร้อยกว่าล้านเลยเหรอวะ
ใช่เขา
ใช่ไง
เยอะกว่าคนไทย
มากกว่าเราสองเท่า
เยอะเยอะกว่าอะไรเท่าเท่า
ก็บอกว่าสองเท่า
ตอน
หนึ่ง
กว่า
นี้บ้านเรากี่ล้านคน
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สิบอ่ะของเขามันจะมากกว่าเรามาเท่ากว่า
เท่าหนึ่งเท่ากว่า
อืม คนส่วนใหญ่อะคิดว่ามาญี่ปุ่นจะเจอแผ่นดินไหวแต่ว่าโตเกียวโดนน้อยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าโตเกียวมันอยู่ตรงกลาง
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไหวแบบริมไหมเนี่ยแม่น้ำไอ้ริมริมทะเลอ่ะ
ริมริม เช่น
คุมาโมโตะคุมาโมโตะโดนบ่อย
อืมคันอยู่คันอยู่คันคันไซ
คุมาโมโตะอยู่ไหนอะจำไม่ได้อยู่
ภาคมันจะเป็นภาคใช่ป่ะ
ใช่คุมาโมโตะที่เป็นที่ก่อนหน้านี้ที่มีแผ่นดินไหวใหญ่แล้วโอ้ยถล่มไปหมดเลยนั่นแหละ
อืม เออเออเออ get get
คุมาโมโตะที่เป็นหลุมดำอะ
แล้วคนอยู่เยอะไหมคะตรงนั้น
เยอะญี่ปุ่นอยู่เยอะกว่าพี่แต่เยอะที่สุดก็คือที่นี่แหละโตเกียว
โตเกียวเรากำลังขึ้นรถไฟนะคะเรากำลังคุยกันว่ารถไฟเอ่อที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะงงถ้าคนไม่อยากงงให้อะไรที่จะไม่หลงเหรอคะ
ใช่ งงมาก คือถ้าเกิดเราอยู่ตรงแบบรอบๆยามาโนเตะอะขึ้นยามาโนเตะเซ็นก็คือมันจะวนเป็นวงกลม
อืม อืม อืม
ยังไงก็ไม่หลง
แต่ถ้าสายอื่นคือมันไม่วงกลม
คือมันจะมันจะไปแล้วกลับ
อืมอืม
ถ้าสายอื่นอะถ้าขึ้นผิดฝั่งก็คือต้องต้องต้องเปลี่ยนฝั่งเท่านั้น
อืม
แต่ยามาโนเตะคือวิ่งเป็นวงกลมตลอด
คนส่วนใหญ่ที่นี่เขา
แสดงว่ายามาโนเตะนี่เป็นสายแรกว่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นสายแรกหรือเปล่าแต่มันจะเป็นสายที่วนรอบ
เออนี่ไงจริงด้วยพอดูแผนที่ปุ๊บจะเห็น
อยู่ในอยู่ในเมือง
เออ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 นี่ไง
อ่าใช่ ตามนั้นเลยเป็นวงกลมเลยนอกนั้นก็คือจะเป็นแบบวิ่งไปแล้ววิ่งกลับ
เออ แม่แล้วถามหน่อยว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาขึ้นแต่รถไฟกันเนาะไม่มีรถยนต์ส่วนตัว
ใช่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้
เพราะอะไรอ่ะ
คือด้วยความที่การคมนาคมเขามันโอเคหมดแล้วไงมันไปถึงทุกที่ใช่เปล่าประเด็นคือที่จอดรถที่เนี่ยคือพื้นที่อะมันน้อยมากแล้วข้อหนึ่ง
อืมอืม อืม
ที่น้อยที่จอดรถน้อย
พื้นเออแล้วที่จอดรถแพงมาก
ค่าจอดรถแพง
แล้วก็
คิดเป็นนาทีอะ
ถ้า ถ้าบ้านไหน
สองหนูเห็นเขียนสองพันก็คือนาทีละสองพันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่บางทีอย่างเงี้ย เวลาแปดโมงจะถึงสองทุ่มอย่างเงี้ยสองพันเยน
เออ อ๋อชั่วโมงละ
หรือไม่ไม่ไม่
นาทีละ
ไม่ใช่คือทั้งหมดสองพัน
อ๋อ โอเค
หรือถ้าเป็นในแถวเนี้ยชินจูกุหรือชิบูย่านะ
เออ
จะตกประมาณสิบห้านาทีสามร้อยเยนสี่ร้อยเยนชั่วโมงนึงก็ตกพันกว่าเยน
อืม อืมแม่อะถามเรื่องโควิดที่นี่นิดนึงตอนนี้โควิดที่นี่ก็เคร่งไหม
คิดเป็นนาที ไม่แล้วตอนนี้คือทุกอย่างอย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นตรึงไม่ไหว
อืม
ด้วยความที่รัฐบาลเขามันแบบมันโดนแบบมันมันมันเอาเงินมาใช้จนแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันตรึงไม่ไหวแล้วใช่
อืม อืมมันก็เลยปล่อยๆเนาะ outdoor ก็สามารถปล่อยได้ indoor ใครอยากปิดก็ปิด
ใช่ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเขา
แล้วแม่เราไปทางเดียวกันไหมเนี่ย
ไปอันเดียวกัน
อ่ะปะปะปะ
บาย
บ๊ายบาย ありがとうございます
ค่ะ ありがとうございます
おやすみなさ
楽しみ。
い。